อ่าสวัสดีครับ มาอัปเดตตลาดภาคเช้ากันเนอะหลังจากปิดตลาดไปแล้วของวันที่ สอง กันยายนว่าภาคเช้าเป็นยังไงบ้างตามมาดูกันได้เลย อ่าดัชนีหลักทรัพย์ภาคเช้าปิดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสี่จุดสองเจ็ด จุดเนอะลดลงมา สี่จุดแปดศูนย์ จุดเนอะมูลค่าซื้อขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาท อ่าดัชนีทำจุดต่ำสุดที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง จุด และไปทำจุดสูงสุดที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเจ็ดจุดเก้าแปด จุดนะอ่ามีหลักทรัพย์ที่เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยแปดสิบ หลักทรัพย์ ลดลง สองร้อยแปดสิบเก้า หลักทรัพย์ และไม่เปลี่ยนแปลงสองเอ่อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด หลักทรัพย์ อ่ะไปดูกราฟกันว่ากราฟตอนนี้เซ็ตเป็นยังไงบ้างอ่าอันนี้ภาพเซ็ตนะคือดัชนีเนี่ยตั้งแต่ พอวันนี้เปิดต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปด จุดนะ ก็คงมาเล่นอยู่ในกรอบ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ อาจจะมาทดสอบนะ น่าจะเป็นการพักฐานช่วงสั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็คือถ้าหลุด หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ อาจจะบอกได้ว่าเป็นการพักฐานเพื่อมาทดสอบนะ แต่ถ้า หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ไม่หลุดอาจจะมีลุ้น rebound แต่ถ้าหลุดก็ค่อยว่ากันอีกทีนะ แนวต้านสำคัญคือ หนึ่งสามห้าแปด ถ้าทะลุผ่านได้มีลุ้นไปต่อเนอะ ลองทำการบ้านกันเพิ่มดูด้วยเนอะ อ่า ต่อมาในส่วนของ Most Active Value ก็คือมีอยู่ด้วยกันจริงๆมีเยอะกว่านี้นะ เอามา หก ตัวเบื้องต้นเหมือนทุกครั้งนะ ก็ IVL ปิดที่ภาคเช้าปิดที่ สิบแปดบาทยี่สิบ สตางค์ EA ปิดลดลงมาปิดที่ หกบาทสิบห้า สตางค์นะสำหรับภาคเช้า KBank ปิดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ สตางค์สำหรับภาคเช้า อ่า GPSC ปิดที่ สี่สิบ บาทยี่สิบห้า สตางค์ AWC ก็ปิดที่ สามบาทสามสิบ สตางค์ ส่วน PTTEP ปิดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท นะ ต่อมามาอัปเดตอ่าเป็นรายตัวเนอะคือ IVL IVL ภาคเช้าปิดที่ สิบแปด บาทยี่สิบ สตางค์ เพิ่มขึ้นมาบาท สิบ สตางค์เนอะบวกขึ้นมา หกจุดสี่สาม จุด ขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ สิบแปดจุดเจ็ดศูนย์ จุด ทำจุดโลที่ สิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ จุดนะ ราคาปัจจุบันคิดเป็น พี อี คือ ศูนย์ Price per book อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ Dividend Yield อยู่ที่ ห้าจุดศูนย์แปด เนอะอ่ะไปดูกราฟ IVL กราฟ IVL หากดูจากบริเวณนี้นะคือจุด stop loss ของคงเล่นในอยู่ในกรอบอยู่ประมาณ สิบเจ็ด บาทถึง สิบเก้า บาทนะ หากหลุด สิบเจ็ด บาทอาจจะเป็นจุด stop loss นะ ตอนนี้แนวต้านของ IVL ก็คือจุดสำคัญคือถ้ายืนเหนือ สิบแปดจุดสอง ได้อาจจะมีลุ้น rebound ได้ เนื่องจากเป็นจุด gap นะ ก็ใครมีอยู่ก็ดู สิบแปดจุดสอง ถ้าผ่านได้อาจจะลุ้นไปต่อ แต่ถ้าผ่านไม่ได้อาจจะต้องลงมาด้านล่างอีกรอบหนึ่งนะ ลองทำการบ้านกันเพิ่มด้วยนะ โอเค อ่ะ ไปตัวถัดไป ตัวถัดมาก็เป็น EA นะ ภาคเช้าปิดที่ หกบาทสิบห้า สตางค์ บวกขึ้น เอ่อ ติดลบไป สี่สิบ สี่สิบห้า สตางค์ คิดเป็นลดลงมา หกจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า EA ไปทำ high อยู่ที่หกบาทแปดสิบห้าสตางค์แล้วก็ทำ low อยู่ที่หกบาทสิบสตางค์เนอะอ่าของ EA ราคาปัจจุบันคิดเป็น พี อี อยู่ที่ ห้าจุดศูนย์หนึ่ง เท่า Price per book อยู่ที่ ศูนย์จุดหกศูนย์ เท่า Dividend Yield อยู่ที่ สี่จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ไปดูกราฟกันอ่าอันนี้กราฟ EA ก่อนหน้านี้นะที่เคยตีกันเอาไว้ว่าถ้าหลุดเอ่อเจ็ดบาทสามสิบอาจจะไหลลงมาทดสอบหกบาทแปดสิบห้าและถ้าหกบาทแปดสิบห้ารับไม่อยู่ก็ต้องเป็นหกบาทสี่สิบ และตอนนี้ก็ยังเอาไม่อยู่นะ ก็อาจจะลงมาทดสอบแถวแถวห้าบาทเก้าสิบก็เลยลองทำตีกราฟใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพราะดูแล้วน่าจะเป็นการพักฐานอย่างค่อนข้างชัดเจน อันนี้เป็นกราฟ EA ที่ได้มีการตีฟิโบนัชชีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ ก็คือตอนนี้ EA ก็คือลงมาทดสอบบริเวณหกบาทสิบละ ตอนนี้ EA อาจจะเล่นอยู่ในกรอบหกบาทสิบจนถึงหกบาทแปดสิบไอ้หกบาทหกสิบนะ ถ้าหลุดหกบาทสิบอาจจะลงไปทดสอบบริเวณใกล้ๆแถวๆห้าบาทหกสิบอีกครั้งหนึ่งนะ ก็ใครมีอยู่ก็ระวังหกบาทสิบดีๆ แต่ถ้ายังยืนได้ก็อาจจะลุ้นไปแถวๆหกบาท หกสิบอีกรอบหนึ่ง นะ ลองทำการบ้านกันเพิ่มดูด้วยนะ จุด stop loss สำคัญก็หกบาทสิบยืนได้ลุ้น rebound อ่ะถัดไป ตัวถัดมาคือ KBank นะ KBank ก็ตอนนี้ปิดที่ภาคเช้าปิดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ลดลงมาบาท ห้าสิบ สตางค์เปลี่ยนแปลงไปลบ หนึ่งจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า KBank ทำ high อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาทนะทำ low อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ ราคาปัจจุบันคิดเป็น พี อี อยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งหก เท่า Price per book อยู่ที่ ศูนย์จุดหกหนึ่ง เท่า และ Yield อยู่ที่ สี่จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ไปดูกราฟ KBank กันอ่ากราฟ K กราฟ KBank ก็ยังคงคล้ายๆเดิมอยู่นะยังไม่เปลี่ยนแปลงคือเล่นอยู่ในกรอบ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาท ห้าสิบ สตางค์นะ จุด stop loss ของ KBank คือถ้าหลุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ห้าสิบ สตางค์อาจจะต้อง stop loss สั้นๆก่อน เนื่องจาก KBank อาจจะพักฐานเนอะ อ่าเพื่อนๆก็ลองดูนะ แต่ถ้ายืน สี่สิบ บาท ห้าสิบ ตังค์ได้ก็อาจจะลุ้น rebound ไปอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อทดสอบ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาท ห้าสิบ สตางค์ ก็ลองทำการบ้านกันดูอีกครั้งหนึ่งนะ ตัวถัดมาก็เป็น GPSC นะ GPSC ภาคเช้าเนี่ยปิดอยู่ที่ สี่สิบ บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะ ขึ้นไปทำ high อยู่ที่ สี่สิบเอ็ด บาท ทำ low สามสิบเก้า บาท ห้าสิบ สตางค์ ราคาปัจจุบันคิดเป็น พี อี ยี่สิบสี่จุดแปดเก้า เท่า Price per book หนึ่งจุดศูนย์สี่ เท่า และ Dividend Yield อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์อ่า มาดูกราฟ GPSC กันนะ GPSC เนี่ยตอนนี้ก็คืออาจจะเล่นอยู่ในกรอบบริเวณ สามสิบเก้า บาท เจ็ดสิบห้า จนถึง สี่สิบเอ็ด บาท ยี่สิบห้า นะ จุด stop loss ของ GPSC ก็คืออยู่บริเวณ สามสิบเก้า บาท เจ็ดสิบห้า หากปิดต่ำกว่าควร stop loss นะ หากยืน สามสิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้า ได้ก็อาจจะลุ้น rebound ต่อได้นะ แต่ถ้ายืนไม่ได้เนี่ยอาจจะลงมาทดสอบ สามสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นั่นเอง ลองทำการบ้านเพิ่มกันนะ และมาคุยกันได้แลกเปลี่ยนกันได้นะ หากทำการบ้านแล้วก็แบ่งปันกันได้นะ อ่าตัวถัดมาก็เป็น AWC นะ ภาคเช้าปิดที่ สามบาทสามสิบ สตางค์ลดลงมา สอง สตางค์ลดลงไป หก ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ อ่าทำ high อยู่ที่ สามจุดสามสี่ ทำ low อยู่ที่ สามจุดสองสี่ นะ ราคาปัจจุบันคิดเป็น พี อี สิบเก้าจุดเจ็ดหก เท่า Price per book อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า เท่า และ Dividend Yield อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ไปดูกราฟกัน อ่ากราฟ AWC ตอนนี้คงเล่นอยู่ใน สามบาทยี่สิบสอง จนถึงประมาณ สามบาทห้าสิบ สตางค์นะ หากหลุด สามบาทยี่สิบสอง คือจุด stop loss นะ อาจจะลงไปแถวแถวสามบาทได้ ก็ลองทำการบ้านกันเพิ่มต่อนะ แต่หาก สามบาทยี่สิบสอง ยังยืนได้ก็มีโอกาสลุ้น rebound ไปได้เหมือนกันนะ ก็จุดวัดใจก็ สามจุดสองสอง เพื่อนๆก็ลองทำการบ้านกันต่อดูได้นะ อ่า อีกตัวก็เป็น PTTEP นะ ภาคเช้าปิดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ลดลงมาบาท ห้าสิบ สตางค์ เปลี่ยนแปลงไปลด หนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ทำ high อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ทำ low อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท ห้าสิบ สตางค์ ราคาปัจจุบันคิดเป็น พี อี เจ็ดจุดศูนย์สาม เอ่อ พี อี เจ็ดจุดศูนย์สาม เท่า Price per book อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า เท่า Dividend Yield อยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์อ่ะ ไปไปดูกราฟกันอ่า อันนี้กราฟ PTTEP นะ คือจุด stop loss ของ PTTEP เนี่ยก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท ห้าสิบ ตังค์ หากปิดต่ำกว่าควรจะ stop loss อ่า ตอนนี้คงเล่นอยู่ในกรอบประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท ห้าสิบ จนถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาทโดยประมาณนะ อ่า แต่จุด stop loss หนึ่งสามเก้าจุดห้า นะ อ่า เพื่อนๆก็อย่าลืมทำการบ้านกันต่อนะ เพราะการลงทุนมีความเสี่ยงนะ อ่า โปรดศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุนทุกครั้ง หากมีข้อแนะนำเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะ ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ โอเค แล้วพบกันในคลิปถัดๆไปนะ วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย